สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ ผมเป็นวันที่เราเข้าบ้านก่อนมาทำการแสดงนะครับ วันนี้เราจะอยู่ที่เอ่อตอนนี้อยู่ที่สำนักงานคำผุนร่วมมิตรนะครับ ผมเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปพบกับเอ่อพระเอกนะครับ เพิ่นพระเอกใหม่เพิ่นมาแล้วนะครับ ผมนั่นก็คือพระเอกพระเอกผู้ใดนะต้องต้องลองถามเบิ่งนะครับว่าเป็นผู้ใดนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมขอเข้าไปข้างในนะครับ วันนี้ทำการแสดงอยู่ชัยภูมินะครับเดี๋ยวเข้ามา สัมภาษณ์กันนะครับ ผม ฮอดแล้วนะครับโอ้เพิ่นเบิ่งคำผุนร่วมมิตรอยู่นะครับ สวัสดีครับ มาฮอดแล้วนะครับ
ที่คำผุนร่วมมิตรครับ ผมหมอลำไมค์ จีรพัฒน์คำผุนร่วมมิตรครับ
เดี๋ยวขัดจังหวะน้อยหนึ่งเอาอันขนมปังให้พี่ดีมแล้วนั่นนั่งยางไปมั้งหัน เอามาต่อเฮา
ครับ
พระเอกใหม่มาแล้วนะครับมาแต่ไสครับนี่
มาจากนครพนมเลยครับ
เมื่อนี้ก็คือสังกัดมือแรกเลยบ่ครับแบบเต็มเต็มรูปแบบแล้วก็เห็นยาวไปฮอดปิดฤดูกาลเลยแม่นบ่ครับ
มือแรก แมนครับแมน
เออมาไกลบ่ครับ
กะประมาณสามร้อยเก้าสิบกว่าโลครับ ผมมื้อนี้
สามร้อยเก้าสิบกว่าโลมาจากไสครับ
มาจากนครพนมเลยครับ
เป็นจังไดครับได้นอนไปครับเนี่ย
กะนอนมาตลอดทางครับ มาหอดนี่แหละ มาหอดบ้านพักคำผุนค้รับ
โอ มีคนขับรถเป็นบ่ครับ
มีคนขับรถส่วนตัวครับ
เป็นผู้ใดครับคนขับรถเนี่ย
เป็นพี่ชายครับผมเป็นไอ้ไส้
พี่ชายนะครับ ขับรถให้
ขับรถให้นะครับ
ครับผม
แล้วก็มาเฝ้าพร้อมมื้อนี้
<coughs> บางคนเพิ่นอาจสิเป็นห่วงว่าเอ้ยมาเป็นหมอลำแล้วนะครับแบบว่า สอดแจ้งเฮ็ดหยังสิบ่มีเวลาพักผ่อนต้องขับรถเองบ่มันอันตรายบ่จังซี่
แม่น
บ่ต้องห่วงนะครับเพิ่นมีอ้ายชายมาขับรถให้นะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกเฮาเล่นอยู่ไสครับ
เล่นอยู่ชัยภูมิครับ ผมศาลเจ้าพ่อพญาแล
โอ
นะครับ น้องปลาเถ่าพี่น้องครับ
้ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะไปให้กำลังใจได้
ครับผม
นะครับ ผมเอาบัดที่นี่หลายคนยังสงสัยอยู่ความเป็นมาจังใดนะครับลองลองแนะนำตัวลองแนะนำประวัติคร่าวๆให้ให้พี่น้องเฮาได้รับรู้นะครับว่าก่อนที่เฮาสิมาเป็นไหมไทยเรนูหรือหมอลำใหม่อยู่น้ำลานอยู่น้ำหยังเสียเฮาเฮ็ดหยังมาก่อนเนี่ย
ครับ อ๋อ ก่อนสิมาเป็นหมอลำนี่เนาะครับเบาย้อนประวัติไปความหลังประมาณสามสี่ปีที่แล้ว นะครับ ตอนนั้นผมก็เล่นดนตรีมาก่อนเด้
ครับ
ผมเป็นมือกีตาร์ครับ เป็นมือกีตาร์เป็นมือกลอง เปียโน ผมเล่นได้นักเล่นเล่นเครื่องดนตรีได้ทุกชิ้นนะครับ เป็นหมอแคนเป็นหมอพิณมาแล้วล่ะเป็นคนชอบในการร้องการรำ
ปล่อยง่ายๆคือเล่นเป็นตัวอย่างบ่ครับในตอนนี้
แม่นครับเครื่องดนตรีผมเล่นเป็นสุยางครับ
ป๊าด โอ้แสดงว่าคันนักดนตรีอยู่ในวงนี่ขาดนี่ก็คือแทนได้เลย
ไปแท่นครับแท่นไหนครับ
ว่าแต่มีโน้ตมีคอร์ดแม่นบ่ครับโอ้โหสุดยอดอีหลีครับ
แม่ แม่นครับ ก็เล่นเล่นพอได้ แต่ว่าอ่านโน้ตกับบ่ได้คล่อง ผมไม่ไม่ได้เรียนแบบโน้ตดนตรีมา
ครับผม
แต่ว่าก็เรียนสายคู่นี่แหละครับ เป็นดนตรีพื้นบ้าน เป็นพื้นบ้าน
อ๋อ
เป็นดนตรีไทยอย่างแบบนี้ครับ
อันนี้จบจบจบยังมากครับบางนึงเห็นว่าเรียนมากสิอันนี้จบยังมากครับเนี่ย
เป็นเรียนครุศาสตร์ดนตรีครับ
โอ้
ผมจบ
ระดับใดครับ
มหาลัยครับ
มหาลัยปอตรีเลยบ่ครับนี่อันนี้คือจบแล้วแมันบ่ครับ
ครับ ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
ตอนนี้ยี่สิบสี่ปีครับ
ยี่สิบสี่ปีเต็ม
ก็
นะครับผม
เล่นดนตรีมาอยู่ประมาณในสุกเล็กนะครับหน้าร้านเก่า
ครับผม
อยู่สองปี แล้วก็เป็นหมอลำมาอีกสองปี เนื่องจากว่าเล่นกีตาร์อยู่หันมาก่อนแล้วก็เฮียเพิ่นเห็นว่าผมร้องเพลงได้
เออ
แต่บ่ได้รู้ว่าผมร้องเป็นหมอลำเด้ครับเพิ่นผมร้องเป็นเสกโลโซเป็นอาจารย์เสกโลโซเป็นเก้าศูนย์
อืม อืม
มาก่อนบัดนี้ก็หัดร้องหัดลำมานำการเรียนป.ตรีพร้อม ตอนนั้นก็ไปต่อลำกับอาจารย์ดังๆหลายๆคนครับ อาจารย์หมอลำก็เริ่มมักแทรกซึมเข้ามาเรื่อยๆในช่วงเป็นนักศึกษาครับผม
อ๋อบอกยังไงก็คือขันสรุปก็คือเขาเป็นนักดนตรีมาก่อนเอ้ยเรียนสายดนตรีเรียนเรียนอยู่ไสนะครับเรียนอยู่ไส
ครับ แม่น เรียนอยู่มหาวิทยาลัยนครพนม
นครมอมอนครพนมนะครับผมก็คือเอกดนตรีครุศาสตร์ดนตรีเนาะ
แม่นครับ เอกดนตรี ครับ
แล้วก็มาเป็นเอ่อนักดนตรีอยู่ร้านอาหารร้านสุกเล็กเลยแมันบ่ครับ
แม่นครับ
ตอนนั้นร้านสุกเล็กนี่ดังแบบนี้ไปครับตอนนั้นตอนเป็นนักดนตรี
ตอนเป็นนักดนตรีร้านซกเล็กกะถึงถามมาดังบอตอนนั้นก็เริ่มแรกๆเลย
ครับ
เป็นยุคแรกที่มีดนตรีเข้ามาในซกเล็กเลยครับ
อ๋อ ครับ
เป็นยุคแรกที่ยังบ่มีเวทีแบบ <coughs> แบบซุมื้อนี้แล้วก็ยังบ่มีใส่ชุดแบบซุมื้อนี้
ครับ
ยังเป็นเอ่อเขาฮ้องว่าอ้อมสังกะสีเป็นเพิง
ก็คือยุคยุคตั้งร้านเลยยุคตั้งร้านตั้งวงเลย
อยู่ ยุคตั้งร้านครับ ยุคแรกเริ่ม
ครับผม
เป็น มือกีตาร์ผู้แรกของวงครับ
อืมครับผม
ก่อนสิมาเปลี่ยนผู้ใหม่เพราะว่าผมมาลำ
ครับผมหลังจากเป็นนักดนตรีแล้วบัดที่นี่เพิ่นเหตุเกิดเหตุการณ์นะครับคือได้ร้อง
กะเนื่องจากนักร้องมีสองคน ตอนนั้นมีพี่แบงค์สลาวุธกับน้องนิสายานิสา
ครับ ครับ
บัดนี้ผมเล่นกีตาร์อยู่เฮียเลยบอกว่าเอออยากให้มันเพิ่มสีสันเข้าไปอีก
อืม
ก็เลยหาถามว่าไม้ร้องเพลงได้ไหมผมร้องได้ครับ
อืม
ผมก็เลยร้องให้เพิ่นนำ
อืม
คั่นเวลา
เออเป็นนักร้องขันเวลา
ระหว่างนักร้อง ใช่ครับระหว่างนักร้องสองคนที่เขาจะได้พักอย่างแบบนี้ครับ
ครับผม ครับ โอ้แล้วก็ได้ร้องเพลงตั้งแต่นั้นมาเลย
แม่นครับก็ได้
บัดที่นี่มันมาพีคสุดๆตอนใดครับ
มันมาพีคสุดๆ ตอนมีกระแสครั้งแรก
โซเชียลบ่แม่นบ่
ครับโซเชียล เพราะว่า TikTok ตอนนั้นผมล่ำใส่แค้นตอนร้านไฟดับ
ครับ
ร้านโซเล็กไฟดับ ผมก็เลยได้ล่ำใส่แค้นล่ำใส่แค้นเอาไปเอามาเอาเฮียเพิ่นเห็นว่า
อืม
เอาหมอนี่มันล่ำได้
เออ
จากแรกๆผมลองแต่เสกโลโซมาตลอด
ก็คือบ่เคยบอกบอกเฮียเลยว่าผมร้องหมอลำได้ผมถนัดหมอลำ
บ่เคยบอกไม่บอก บ่บอกครับ
บ่บ่ได้บอกแม่นบ่ครับ
บ่บอกไผบ่อ้าง
เออ แต่เกิดเหตุจากไฟดับ
แม่นครับ
โอ้สุดยอดเลยเนี่ยเรื่องพีคตัวนี้พอทูนรู้ไปเนี่ยเกิด
ไม่ บ่รู้ครับ
เป็นนักร้องไฟไฟดับเลยเด้
แม่นมื้อนั้นไฟดับ วงไฟดับ ก็เลยลูกค้าเต็มร้าน
ครับบ่รู้สิเฮ็ดจั่งใด
จักสิเฮ็ดแบบใดก็เลยลำใส่แคนลูกค้าก็ทยอยออกทยอยออกแต่ว่ามันก็สิมีกลุ่มที่เขามาเขาก็ถ่ายคลิปลง
อืม
TikTok บัดนี้คนมาพ้อเอ้าร้านนี้คือดีแท้แบบนี้ประมาณนี้ครับที่หลัง
อืม ก็เลยเป็นจุดจุดกำเนิดอ่าว่าร้านก็เล่นหมอเป็นหมอลำพร้อมเลย
แม่นครับ
โอ้ก็เลยแทรกแต่ก่อนก็เป็นวาไรตีปกติแมันบ่คันให้เดา
ก็เป็นวาไรตี้ก็เป็นหมอลำตั้งแต่เริ่มต้นต้นก็เป็นหมอลำแต่ว่าไม่มีการแสดงไม่มีการใส่ชุดหมอลำครับ
อ๋อ พอเห็นพอเห็นนั่นพระเอกใหม่นี่เสร็จลองใส่แค้นเสร็จแล้วมีคนถ่ายลง TikTok แล้วก็เลยเป็นจุดกำเนิดว่า
ครับ
อ่าได้ร้องหมอลำตั้งแต่นั้นมา
ใช่
ว่าที่โดนปานใดเพิ่นบอกว่าเซาเรียนดนตรีซะมาหรือว่าช่วงนั้นยังควบระหว่างดนตรีกับนักร้องอยู่
ก็มีควบระหว่างดนตรีกับนักร้องอยู่ประมาณสองปีครับผมช่วงแรก
โอ้สองปีได้บ่ครับเล่นเล่นไปพร้อมร้องไปพร้อม
ใช่ครับ แม่นครับเล่นกีตาร์ไปพร้อมร้องไปพร้อมประมาณ
หลังจากมือไฟดับแล้วนะ
ก็เป็นหมอลำเต็มตัวมีการย้ายร้านนะครับ แต่ก่อนซกเล็กสิอยู่อีกอ่าริมโขง
อืม อืม
บัดนี้ย้ายเข้ามาในเมืองก็เปลี่ยนฟอร์มขึ้น
อืม ปวดแอว
เป็น
อืม
เป็นเป็นร้านที่ใหญ่ขึ้นนะครับ
อ่า
เป็นสร้างอะไรขึ้นนะครับ มีมาเรื่อยๆ มีชุดอะไรเข้ามา มีการแสดงเข้ามา มีผู้จัดการ การแสดงเข้ามานะครับก็หลากหลายบัดนี้มันก็ฟอร์มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ก็เป็นซกเล็กซุมื้อนี้พี่น้อง
อ๋อ ครับผมบัดที่นี่ความรู้สึกเฮาเป็นจั่งใดเพราะเฮามีคนถ่ายไปลง TikTok หรือว่าทางร้านลง TikTok เนี่ยเรารู้สึกว่าเฮา mass เฮาดังเฮาติดกระแสแล้ว ความรู้สึกคนที่แบบว่า คิดบ่ว่ามันสิดังขนาดนั้นว่าเป็นที่สนใจของในในโซเชียล
ครับบ่ได้คิดว่าเจ้าของสิเป็นคนเด่นคนดังปานนั้นครับเพราะว่าเป็นคนมักในศิลปะอีสานอยู่แล้ว
ครับผม
เพราะว่ารักษาไว้ได้ก็จะรักษา
อ่า
เพราะว่าเป็นคนแพงหวงแหน
ครับ
ของอีสานครับ
แล้วพ่อความรู้สึกพ่อเฮาเห็นว่าเออคลิปเฮาเป็นกระแสแล้วเฮาคิดจั่งใดตอนนั้น
ก็
อยากถ่ายคลิปลงเรื่อยๆหรือว่าอุ้ยคือคือเป็นจั่งซี้มีบ่มีมีความตกใจมีความเซอร์ไพรส์อิหยังบ่
รู้สึก มีความตกใจเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งก็คือว่าผมไม่เคยแบบเป็น
บ่คิดว่าคนสิมักหลายปานนี้
แม่นแม่นแม่นครับบ่เคยว่าคนสิมามักหรือว่าแบบที่เฮาร้องแบบที่เฮาเป็นแบบนี้ครับก็ตกใจอยู่
อืม ครับ
ถือว่าตั้งตัวไม่ทันครับหลังช่วงแรกช่วงแรกก็หายไปเลยนะ
อืม
ผมหนีกระแสนะ
หมายหมายถึงจั่งใดแบบแบบว่ามีอั่นมีมีเพลงมีคลิปออกมาแล้ว
ปกติ
แล้วเจ้าของหนีหนีไปคือบ่ถ่ายบ่หยังซี้บ่
บ่แม่นก็คือว่าถ่ายแต่ว่าเฮาสิเป็นคนแบบบ่อยาก
บ่ได้แชร์บ่ได้หยังของเจ้าของบ่หรือจั่งใด
แชร์แชร์ครับแต่ว่าบ่ค่อยไปเจอคนแบบเนี้ยคนทักคนทายผมก็อันนั้นอยู่แต่ว่าผมอะเขินๆเจ้าของนะแหมเป็นแรกๆเนาะครับช่วงแรกๆที่ว่าคนรู้จักเฮาหลายเฮาก็
อ๋อครับ เฮ็ดบอกไงเฮ็ดตัวบ่ถูก
แม่นเฮ็ดตัวบ่ถูกอยู่
ปรับตัวบ่ถูก ครับผม
ช่วงแรกๆก็หลังๆมานะครับคนไม่รู้จักเขาก็มาทักทายแบบนี้แล้วก็เป็นก็ดีใจนะครับว่าคนยังรู้จักยังเปิดรับว่าเขาเป็นนักร้องใหม่เขาเป็นศิลปินใหม่เพิ่นก็ยังแบบ
อือฮึ อืม
อันนั้นเปิดใจรับเขาอยู่แบบนี้นะครับ
ฮอดไสแล้วนะฮอดว่าเฮาพอดังเป็นกระแสแล้วเห็นคลิปเจ้าของแล้วแม่นบ่บัดนี้พอพอเฮา mass แล้วพอหยังซี้แล้ว มันมีความรู้สึกจั่งใดแหน่เฮาอยากเฮาอยากเฮ็ดหยังต่อเฮาอยากมีไฟหยังต่อพอ
ก็
บอกง่ายๆคือเฮาค้นพบเจ้าของไปตอนนั้นตอนที่มัน
ครับ ตอนตอนมีไฟไอ้ตอน ตอนมีกระแสนะครับหลังจากซกเล็กมีกระแสปุ๊บช่วงนั้นก็ ผมก็อยากคิดว่าเออเจ้าของต้องเฮ็ดหยังสักอย่าง
อืม
ต้องมีเพลงออกมาแล้ว
อืม
นะครับต้องมีเอ่อการ รับงานหรือว่า
อืม
อย่างต่างๆที่เพิ่น ถาม มันสิมีพวก อ่าที่เป็น เอฟ ซี เพิ่นถามคิวงานเข้ามาก็มี
ว่านอกจากร้านแล้วมีมีให้ติดตามทางใดแหน่มีงานบ่จั่งซี้บ่
นะครับ แม่ แม่นครับ
ยามมื้อเว็นไปเบิ่งได้ไสจั่งซี้บ่
แม่นรับเดี่ยวบ่อย่างแบบนี้ครับรับรถแห่บ่รับงานเวทีบ่รับเต็มวงผู้เดียวบ่
อ่า อ่า
ครับก็ อยากตอบอยากรับทุกงานอยู่บางงานก็ไม่ได้รับนะบางงานก็เขาต้องการมากแต่ว่าต้องปฏิเสธไปเพราะว่าเท่ากับเพราะว่า
อืม
งานเท่ากับหลายพอเพราะว่าแฮงมากรอบนี้แฮงมาอยู่กับคำผุนอีกครับรอบนี้ก็สิรับงานเจ้าของบ่ได้
อืม
เพราะว่าต้องไปอยู่กับคำผุนแต่ว่าถ้าติดตามนะครับช่วงนี้คันอยากดูอยากติดตามนะครับก็สิมีในวงคำผุนร่วมมิตรแล้วก็ งานข้างนอกก็สิมีแน่เข้ามาในป้าปลายครับก็สิบ่มีหลายช่วงนี้คือบ่ได้รับแล้ว
เว้าถึงเว้าถึงรับงานนี่แสดงว่าเรามีผลงานเรามีวงแม่นบ่เห็นว่าก่อนสิมาอยู่คำผุนนี่มีมีวงหมอลำซิ่งแม่นบ่เป็นหมอหมอลำน้อยอันนี้คือเรารับงานจากเขตใดแหน่ครับตอนนั้น
แม่น ก็ช่วงนั้นก็รับมุกดาหารนครพนมสกลนครบึงกาฬครับผมอยู่
บรรบรรยากาศเป็นจั่งใดม่วนบ่
ก็เฮ็ดวงเจ้าของ
ลำยามมื้อเว็น
ก็ม่วน ม่วนที่ว่าได้เจอนะครับกับคนหลายๆคนได้เจอกับหลายๆทีม ในนครพนมแหละผมก็รู้จักเกือบทุกทีมก็ใช้งานมา
อืม
ใช้งานกันมาเกือบทุกทีมร่วมงานกันมาเกือบทุกทีมครับ
แล้วเราคิดว่าหมอลำใหญ่กับหมอลำน้อยนี่ เราสิ เป็นหยังเราคือเลือกหมอลำใหญ่เส้นทางเดินทางเดินหมอลำใหญ่
เส้นทางเดินถามมา เลือกหมอลำหน่อยกับหมอลำใหญ่หมอลำหน่อย ตีอยู่ที่ว่าเล่นหกชั่วโมงเลิกใช่ไหมครับ
ครับ
ชั่วโมง มันสิตกกันอยู่ประมาณคนละชั่วโมงครึ่งคนละสองชั่วโมง
อืม
มันหนัก หนักอยู่ครับบ่ได้พัก
<coughs> ครับ
คืนขึ้นหนึ่งคนนี่ ขึ้นไปเลยยาวเลยสามสิบนาทีสี่สิบนาทีห้าสิบนาทีว่ากันไปหนึ่งชั่วโมง ยาวหนึ่งนี่หนึ่งตับหนึ่งชั่วโมง มันก็หนักแล้วมันบ่ได้เว้าผมนี่เป็นคนจะไม่ไม่ค่อยพูด
ครับ
เวลาเล่นเวลาร้องกะสิเตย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 ไปก่อนแม่นครับ
ร้องอย่างเดียว บ่บ่บ่ว่าไงบ่ทันได้ถนัด entertain หน้าเวทีปานใดก็คือเน้นร้องเน้นม่วนอย่างเดียวไปก่อน
เพราะเจ้าของเป็นนักดนตรีแล้วก็เป็นคนบ่ค่อยเว้าเป็นคนอันนั้นพร้อมครับ
ครับผม บัดนี้ตัดภาพมาหมอลำหมู่หมอลำใหญ่บัดนี้
มันก็มีความท้าทาย
ครับ
มากขึ้นถามว่าหมอลำซิ่ง มันก็ดีบอดี แต่ว่า ก็เฮาก็หากินได้อยู่นำบ้านแถวบ้านเฮานะครับ บางบางนี้ ผมก็อยากครับ
ว่าไงก็คืออยากขยายความฝันให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ขยายแบบว่าเอ่อกลุ่มแฟนคลับฐานแฟนคลับต่างๆ
แม่
แล้วก็เฮงอยู่ในยุคช่วงที่หมอลำมัน fever เนาะตอนนี้แบบว่าหมอลำเป็นที่รู้จักทั่ว
แม่น
ตรงนี้เป็นโอกาสสำคัญแม่นบ่ก็เลยว่าอยากจะด้วยอายุเฮาพร้อมด้วยความสามารถเฮาพร้อมเฮาก็เลยว่าอยากพัฒนาตรงนี้ให้มันเป็นแบบ มีมีอย่างเป็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นแม่นบ่สำหรับเจ้าของอย่างอันนี้ที่เบิ่งไว้นะครับเบิ่งเบิ่งในตัวพระเอกใหม่ไว้เอาบัดนี้ฝากผลงานในเห็นว่ามีซิงเกิล
แม่น ครับ
หลายๆซิงเกิลที่รอปล่อยอยู่แม่นบ่ครับ
โอ้ตอนนี้หลายหลายซิงเกิลมากครับผม
ว่ายังไงมันเป็นช่วงจังหวะที่เหมาะเจาะพอดีเด้เนาะก่อนสิย้ายเข้าวงใหญ่ก็สิมีซิงเกิลมาพร้อมก็สิมีโชว์มีนั่นมีนี่เอาลองลองบอกถึงซิงเกิล
แม่นครับ ครับผม
มีจักอันเนี่ยครับนี่
ซิงเกิลตอนนี้ก็มีเพลงสาเพลงหนึ่งครับพี่น้องครับเพลงช้าชื่อว่าสู่สุดสาว
ครับผมชื่อว่า
ตอนนี้กำลังทำการโปรโมททางช่องทาง
อ่า
YouTube ทางช่องทาง TikTok Facebook นะครับเป็นแผ่นเสียงฝากพี่น้องเข้าไปเล่นแน่ก็ได้ครับผมลงเอ่อสตอรี่หรือว่าอะไรพอเป็นกำลัง
ครับ สุดซาวไอ้เวลาขัดเสียงเขาเล่นนี่ตรงมันเป็นท่อนใดครับเอาลงจากท่อนหนึ่งท่อนหนึ่ง
ผม เป็น ท่อนฮุกครับผม
อ่า
มันจะเป็นท่อนฮุกเอ่อ ร้องยังไงล่ะบ้านี้ ผมกำลังยัง
หลายเพลงหลายเพลงหลาย
หลายเพลง หลายเพลงเดี๋ยว แล้วจังวนมาเดี๋ยวอีกเพลงหนึ่งนะครับเป็นเพลงไว
เออเดี๋ยวจะวนมากันเลยอ่าอีกเพลงหนึ่ง เป็นเพลงเร็ว
เป็นเพลงเร็วของคุณพ่อนะครับพอวิทูลเพิ่นสนับสนุนให้กับทำร่วมกับพี่หนึ่งพระลานชัยนะครับผลงานเพลงครูผู้สาวมักอ้ายบอ
ครับ ครับผม เออ
นะครับอันนี้กับผลงานเพลง
อันนี้มีแผ่นเสียงไปยังบ่ทันได้ปล่อยยังบ่ทันได้ปล่อยแผ่นเสียง
ยัง เดี๋ยวสิปล่อยเร็วๆนี้ครับผมพอเพิ่นบอกว่าคิดเร็วทำเร็วสไตล์คำผุน
ครับ อ่า
นะฮะ
แล้วต่อไปเพลงอย่างอีก
ก็ มีผลงานเพลงเปิดตัวเจ้าของเป็นหมอลำครับกำลังจะ
เป็นก่อนล่ำบ่
ทำเป็นก่อนลำครับเป็นเปิดตัวแล้วก็เพลงจีบสาวนาฮานสองผลงานเพลงสองผลงานก่อนเป็นก่อนล่ำทั้งสอง
อ๋อ อ่า เป็นก่อนล่ำ
ครับผม
แน่นอนละก่อนล่ำนี่อ่าสังกัดยังครับสังกัดขาย
ตาฮักเรคคอร์ด
ตาหักเรคคอร์ดแต่สามารถออกมาขึ้นเวทีเป็นเพลงเป็นเพลงเจ้าของใดเฮ็ดโชว์ใด
ได้ แมนครับ
หวังว่าบ่หวังล่ะพี่น้องต้องได้เห็นแน่นอนในฤดูกาลหน้านะครับเพราะว่าสิเป็นอ่าก่อนล่ำเปิดตัวของเพลงใหม่แล้วก็ก่อนล่ำเปิดตัวของพี่หนึ่งพร้อมนะครับแล้วก็รวมถึงซิงเกิลใหม่ๆต่างๆได้พออยู่อ่าบนเวทีคำผุนลมิตรแน่นอนแม่นบ่เอาอยากนำเสนอท่อนใดของเพลงใดเอา
ครับผม แมนครับ ครับผม ก็
ก่อนเปิดตัวสนใจก่อนเปิดตัวได้ได้จักท่อนไป
ก่อนเปิดตัวได้
เออเอาเอาลองดูลองจะถอนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสียงพี่นิ้วลงก่อนอันนี้กำลังเบิ่งพี่นิ้วนะครับเพิ่น เบิ่งผลงานอายแล้วไว้นะครับเอา
เนี่ยผมก็กำลังแกะอันแกะเขาห้องว่า แกะอันนั้นอยู่
นี่บอกไอ้
แมนครับ
มาแล้วครับมาเลยครับอันนี้
มาพักรถ
อันนี้ผู้เอ่อจะเอิ่นว่าเอิ่นว่าอย่างนี้ผู้จัดการ
แมน
ในการเดินทางนะครับเชิญเลยครับพี่เชิญเลยครับอันนี้ไอ้พระเอกใหม่นะครับผม
จะออกไปกินก๋วยเตี๋ยวเลยเอาอย่างที่บอก แป๊บหนึ่ง
ครับผม
เอาก่อนเลย
เอาไหม
ไปหากินก่อน
ครับ
ครับร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่ได้ออกไปนั่นนี่เลี้ยวซ้าย
ครับ
อยู่อยู่ขวามือคดีร้านหนึ่งอยู่หน้าวัดตรงออกไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกคันหนึ่งครับ
ผู้บ่าวผู้ไทยฝากไว้ให้แฟนเอ็นดู
เอา
ชื่อไม่
เดี๋ยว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 
ไทยเรีย
เดี๋ยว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 เปล่า ไอ้ ยืมโทรศัพท์อีกนะครับยืมยืมโทรศัพท์เนี่ยหรือว่าอันนี้ตรงเบื้องเนื้อ
อัดบ่ครับอัดเสียงบ่
บอครับผมเสียน อันนี้ทายไว้ลงขอลง TikTok นะครับ เอาโทรศัพท์มาเครื่องเดียวพี่น้อง เมมบ่เต็มเนาะอันนี้
นี่
เอาเด้อเด้อหนึ่งสองสามไปครับ
ผู้บ่าวผู้ไทย ชื่อไม่ ไทยเรนูลอยไปสู่หัวใจแฟนเพลง มันเสียงบ่หวานขอสร้างผลงานจนกว่าสิเก่งดนตรีสับส่วนเมื่อลงลายเพลงฝากเสียงบรรเลง จากอ่าวผู้ไทย
นี่ปรบมือสวดๆนะครับได้ฟังแน่นอนบนเวทีคำผุนรวมมิตร
ครับผม
แต่ตอนนี้อัดอัดเสียงไป
ยังกำลังใกล้ครับผม
ยัง ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างเชื่อมก่อนเขียนก่อนแม่นบ่ครับ
ใกล้ ใช่ กำลังอยู่ในช่วงที่ว่าหัดทำนองตัวเอง
โอ้
ครับผมจากใกล้อาจารย์เป็น
ครับ
อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะครับผมผู้แต่งเพลงให้นะครับต้องขอบคุณอาจารย์น้ำครับผมผู้ตั้งใจประสิทธิ์ประสาทเพลงครับผมออกมาดีแห้ง
ครับผม ครับผม
นะครับเป็นไม่อีหลีผลงานเพลงนี่
ทำนองบ่ถึงทำนองเป็นทำนองอย่างครับลำมันมีหลายทำนอง
เอ่อ มันจะเป็นเพลงซาจังหวะเอ่อเขาเรียกว่า บิกิน เปิดตัวมาก่อนเป็นเพลงซามาก่อนคือผมลองเมื่อกี้นะครับ
ครับ
ผู้บ่าวผู้ไทยฝากไว้ให้แฟนเอ็นดูจบปุ๊บ ลำมันก็สิเป็นลำ ผู้ไทยครับอันนี้ เข้ามาปุ๊บโอเด
อืม
โอเด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอเอาโอเดไหมเอาแต่ตอดโอเดนี่แหละ เอาเด้อ <laughs> เพราะเป็นเสียงไปอีกที่เบิร์ดก่อนบอกมาขึ้นเอาเด้อไม่เด้อหนึ่งสองสามไป
ครับแล้วก็สิเป็นโอเด โอเด ไม่นี่แล้วมาตั้งแต่แก้วกำเขตถิ่นเมืองเว แดนเลนูนาครบอนจากจอนนลาบาน หอบเอาฝันนั้นไกลเงื่อนได้มาเดินดอกเที่ยวทอง ขอให้ซุ่มคันพี่น้องขอให้พวกคันพี่น้องคันเชียยอง อย่าสุไลคันเชียยอง อย่าสุไล ใส่ห้องห้องเอ้ย โอ้ยนอโอ้ย ลานาม
อ้าวพอแล้วครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อันนี้ลำพูไทย
อันนี้ลำพูไทย บัดที่นี่มาอยู่น้ำขอนแก่น
ครับ
ลำทำนองขอนแก่นนี่อยู่น้ำคำผุนเนี่ยเฮาลำเฮาลำเรื่องตัวก่อนทำนองขอนแก่น
ครับ
มีมีทำนองขอนแก่นบ่ครับ
กะทำนองขอนแก่นกับพ่อได้ครับ
พอได้
เป็นลำล่า ลำลองหน้าหนาห่านย่ำเพิ่น
เออ
จบ ฉากการแสดงเต้ยล่า
เตยล่าเป็นช่วงล่า
เต้ยล่าอีหยังเสร็จแล้วก็อยากได้ก่อนลำล่าแบบว่าบ่อยาก
อ่า
ไปเลยบ่อยากบายบายแล้วย่างออกเลย
อ่า บ่แม่นสมควรแล้วนะมีบ่อันน่ะบ่แม่นต่างหากแม่นบ่
บ่แม่น บ่แม่นสมควรแล้วนะ ที่เป็นตั้งหากสิเป็นก่อนลำลอง
บ่แล้วคันเป็นแบบลำเรื่องนี่เด้เป็นลำเรื่อง
เป็นลำลอง
เป็นลำลอง
ทำนองขอนแก่น
ทำนองขอนแก่น
ครับ
เอาเดี๋ยวคลิปนี้มัน <coughs> ประมาณยี่สิบนาทีแล้วเอาส่งท้ายด้วยลำล่าพอดีนะครับเดี๋ยวลำล่าพอดีเพราะว่าเฮาสิได้เดินทางเตรียมตัวเดินทางพอดี
ครับผม ครับ โอเคครับ
เอาเอาเป็นลำล่าทำนองขอนแก่นนะครับ
เปิดแค้นน้ำบ่
เอาได้บ่
ไหน
คือสิคือสิเป็นคุ้มค่าในคลิปนี่
เอาเลย
เออเออ
มันก็ ต้องอันนั้นเด้
เอามันต้องได้เนาะมันต้องได้
แค้นลำลองขอนแก่นแล้วเนาะ
เอามี เอฟ ซี มานำตัวนี้ ป๊าดนี่ล่ะเขาว่า
นั่งฟังลำเสืออยู่
เออ เจ้าบ้านนี่นี่เจ้าบ้านนี่ลูกแม่จามนี่ลูกแม่จามด้วยนี่
แน่นอน วาย ฝากตัวในเด้อครับ
เออ แคนมาแล้วพี่น้องแคนมาแล้ว
อะไรเด้อบัดนี้สิลำหอดบ่ก่อน
ยาวบ่ครับยาวบ่
ยาวอยู่ดิ
เอาเอาสักส่วงหนึ่ง
ช่วงหนึ่ง
เออ เอาบ่เบิดเอาบ่เบิดเอาเด้อ อ่าศิลป์อันนี้เขาเอิ้นศิลป์บ่
กินมาแล้ว ฟอนบ่ท่านคือวาดบ่ท่านทรงพี่น้องครับ พ่อแม่เอ๋ย จนเวลาหมอไกล สิได้ห่างกันไป ไปคนกำลำบาน อื่น ปลุกลูกหลานไม่ตื่น หมอลำลาลงจากหานตะเวนแจ้งส่องมา เป็นพ่อลุงแม่ป่าสันสาดลูกสิขึ้นกลับอีกเมื่อใดละโน ครับสิพบกันคือวันนี้ หน้าเวทีฟังจนแจ้ง เบิ่งบทบาทการแสดง หมอลำเลืองฮอดสะบาง มาเสียดายบัดเสียหางไปคนทางห่างบ้านพระคุณท่านจือบ่ลืม หัวใจแสนปลาบปลื้มแฟนลึงแก่นเป็นแรงหนุนซึ่งน้ำใจบ่ไล่คุณ ในเพิ่งบุญ พระคุณละอำ มาฟังลำบัดขึ้นบาน ให้พ่อแม่สุขสำราญ ให้ขึ้นบ้านให้เลิง ลื่น มีเงินแสนเงินหมื่นทุกวันคืนอย่าพบกุม พระคุณคุ้ม อย่ามนมองเดนอ ดีใจหลายอายและน้องที่มาซอยเป็นแรงใจ พวงมาลัย ย่อยกส่งมาบ่ลาเวน แสงตะเวนนั้นมาฟองขอบฟ้าเป็นสีทอง เลยจำต้องสิลา ก่อน ผู้แสดงกะอิดอ่อน ผู้ทนฟังกะอ่อนล้าทรงเหงาง่วงบ่ได้นอน ใจคิดน้ำอ่อนตอนผู้สาวเพิ่นสิไกลหนีหน้าเวทีสิ เอ่ย คนงามเอ๋ยแฟนอายยืนยิ้มทรงอยู่ไกลหลาย หยับมา พี่อายสิสั่งดนปานใดก็ตามสางอย่าลืมกันเด้อยอดสู่ ให้เธอรู้ ว่า เดนอ ส่งสายตาซึ้งซึ้ง แต่หัวคำจนล่ำจบการแสดงก็จนครบพี่ศิลาก่อนเด้อน้อง สายตามองแต่น้ำเจ้า มักสิห่างใจเอา อย่าลืมอายเด้อสู่ ปล่อย คิดฮอดกันวันละน้อย โบกมือลาเอิ้นสั่งน้องเอาเสียงร้อง แม่นส่งทางเด้อนาง โอ้ ยอีโน
ปรบมือสุดยอดนี่แหละครับพี่น้องป๊าด มาแล้วของแท้อันนี้คือของแท้เอาสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ขอฝากให้ติดตามผลงานของพระเอกไมค์ไทเรนูหรือว่าพระเอกไมค์จีรพัฒน์
ลำลา ครับพี่น้องครับ
มาคำผุนนี่เขาเอิ่นพ่อให้เอิ่นว่าไมค์จีรพัฒน์คำผุนร่วมมิตรเนาะใส่นามสกุลคำผุนร่วมมิตรได้แบบเต็มตัวแล้วนะครับก็ฝากพี่น้องติดตามในฤดูกาลนี้ที่เหลืออยู่ประมาณสิบห้าคิวรวมไปถึงมินิคอนเสิร์ตที่ซิมีในเดือนน่ะ
ครับ ครับ
<coughs> ขอโทษครับพี่น้องกำลังสิจามหันนะครับแล้วก็ในฤดูกาลหน้าแบบเต็มโตนะครับตอนนี้ก็คิวงานกันประมาณร้อยกว่าแล้วนะครับผมก็ฝากไปติดตามพร้อมพระเอกใหม่มีอย่างสิฝากบอติดตามได้ทั้งใดนะครับ
ครับ ครับผมฝากพี่น้องนะครับผมติดตามทางช่องทาง
ผู้ใดแล้วนะผู้ใดแล้วนะผู้ใดแล้วนะ
คำผุนร่วมมิตร ว้าวพี่นิ้วกับพี่บานตัวน่ะ
ผู้น่ะแหม่
เอาเหรอ
ผู้ใดแล้วนะ
ว้า หนาขึ้นยือ
<laughs> เอานะครับติดตามได้ทั้งไหนนะครับ
ครับผมฝากติดตามนะครับผมทางช่องทางหลักช่องทางใหญ่ก็คือคำผุนร่วมมิตร Channel นะครับกับหลากหลายช่องทางครับบ่ว่าสิเป็น
ครับผม
Facebook นะครับของหมอลำใหม่ไม้ไทเรนูนะครับแต่จักหน่อยก็สิเปลี่ยนเป็นไม้จีรพัฒน์นะครับเดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวรอเวลามันเปลี่ยนชื่อได้ก่อนนะครับ
ครับผม
เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยน ไม้ไทเรนูนี่ก็เพิ่งเปลี่ยนมาใส่นะครับ
ครับ
กับช่องทาง TikTok ครับผมชื่อเดียวครับไม้ไทเรนูพอทุกแพลตฟอร์มนะครับเพราะว่าที่เป็น
ครับ ครับผมก็คือ search เข้ามาใหม่ไทยเลนนูก็ขึ้นเลย
กับช่องทางค่ายเพลงนะครับของไม่เองนะครับตาฮักเรคคอร์ดฝากพี่น้องครับผมติดตามให้กำลังใจน้ำกันแล้วกันครับผมผลงานเพลงใหม่กำลังสิออกมาสู่สุดสาวนะครับผมฝากพี่น้องน้ำกันแล้วกันครับสำหรับคนสู้ชีวิตคือผมครับ
ครับผม แล้วก็อีกเพลงหนึ่งเพลง
เพลง
featuring กับเพลงหนึ่ง
featuring กับพี่หนึ่งพระลานชัยนะครับผลงานเพลงผู้สาวมักไอบอ
นะครับผม
เดี๋ยวถาฟังไม่นานเกินรอครับผม
โอเคขอบคุณครับเมื่อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ